เล่นอีกครึ่งเนี่ยอีกไม่ถึงครึ่งชั่วโมง ซื้อปืนหรือเกาะเดียวปั๊ม
แล้วแต่เลย
อ๋อเฮียแล้วแต่กูอีกดีออก กูซื้อผิดปืนด้วยนะ ตาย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 
กูว่าแม่งไปบีแน่เลย
โอเคในการ2 ชั่วโมงนะ
นะ
2 ชั่วโมง
เออไม่ต้องยุ่งกับเขาไป
2 ชั่วโมงครึ่ง
ชั่วโมงครึ่งพอง 2 ชั่วโมงพอแล้ว
ไม่ 2 ชั่วโมงมาแล้วไง
ครึ่ง
เออเออไปไปไป
เยี่ยแม่งมาบุกถึงฐานเลยว่ะเรา
หรือ3 ชั่วโมงจริง
มันฆ่าตัวเดียวฝั่งนู้นมันฆ่าได้เยอะกว่านั้นอีก ไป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 
เฮ้ยทำไมเอ้ยฝั่งนู้นแม่งค่ายแค่2ตัวเองนี่หว่า
เฮ้ย
โอ้กูรู้เลยสัจธรรม
มึง อยู่ไหนอะ
เฮ้ยโดนได้ไงวะ คาริเคนนี่ใครวะเนี่ย
ไม่รู้ยิงตายห่าไปแล้วหนึ่งตัว
เฮ้ยอยู่ข้างในอยู่ข้างใน มัน84อ่ะ <laughs> มัน84มึงยิงให้โดนยิงให้โดนพอนัดเดียว
เออ
Strategy Fork ภูมิใจเสนอ
โคตรโคตรเทพมหาเทพเลย แหมเมื่อกี้นี่อย่างเทพ
สุดยอด มันกูยิงไป84อ่ะ จุกอ่ะ
จกเลยทีเดียวเชียว นัดโดนดีเซิร์ตนัดเดียวหลับเลยอ่ะ
แน่นอน84ป่ะวะแม่งเกาะก็ไม่มี
เออขี้แตก
สักนัดก็ไส้แตก
อืม ไหน
โอ้ยเฮีย จะโดนพายเฝาตายแล้วโอ้ย โอ้เฮีย87ยิงตายหมดเลย ตรงนั้นแหละ นะกูยิงไป87แล้วมั้ง มันมีบางคนอ่ะกูยิงไป87อ่ะ
มันหนีไปไหนวะเนี่ยโอ้
ข้างหลังข้างหลัง
โห พัดอย่ามาเกาะได้ไหม
<laughs> ชิปหายแล้ว
โอ้ไอ้นี่ก็เอาปืนอะไรไม่เล่นเล่นเล่นอาร์ค
ตกขึ้นมานี่ชิปหายกัน
เออโอ้โหแต่มัน
ไอ้เหี้ยแม่งโกงว่ะ
ฝั่งนู้นก็โง่เกินนะ
โอ้ what the fuck
ไอ้บ้า เฮ้ยโอ้โห
โอ้แม่ง
โอ้โหเออ
ไส้แตก
โดนออกยิง
เฮ้ยแต่ว่าแม่งไม่เอาคนนึกว่าแม่งไม่เก็บปืน
เดี๋ยว ไปแล้ว ไม่เก็บไปแล้วไม่เก็บแล้ว
สอรี่มึงทำดีแล้ว
อืม
มึงทำเดียวพวกกูอีก
ทำดีกว่ากูแล้ว
ฝั่งนู้นแม่งยิงหัวโคตรแม่น MP7 ประเดิม แม่งมาแต่ทางนี้สุดยอดเว้ย
รอบแรกก็ชนะแบบบุดหวิดนะไอ้รอบสองนี่แพ้เลย
แม่งมาอีกแล้วแม่งมาอีกแล้ว เอ้ยแต่ว่าแม่งตายแล้วว่ะ
แม่งตายแล้ว
เอ้าใครแม่งโดนยิงวะเนี่ยบีนี่ว่ะ
อ้าว
เอ้ยข้างบนฆ่าได้ไปไปบีไปบีไปบีเอ้ยไอ้นี่มันออฟนี่ว่ะไออัค
เพื่อนคนเพื่อนไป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  อักเก็บแล้วนะ
เก็บไปเลยเก็บไปเลย
เฮ้ยข้างหลังหลังมาหลังหลังหลัง
ข้างหน้าด้วยข้างหน้าด้วย
มันดัก
ชื่อไอ้นูอ่ะ
มันดักอ่ะไอ้นู้เหรอ
ชื่อไอ้นูแต่ว่าไอ้นูมันใช้ไอ้คิริโตะไม่เหรอวะ โอ้ยแต่ลื่นหัวโขก
เออ เออ
Bomb has been planted.
ย่องย่องทำไมกูเห็นเหรอย่องแล้วกูก็เหนื่อยใจว่ากูจะย่องทำไมเดี๋ยวก็ตายห่าอยู่ดีเด้อ
มึงไม่เห็นหรือไงโอ
โอ้
ชิบหาย
้
แม่ง
มันปืนแพง ซูมกัน ทำไมต้องซูมกันวะกูไม่เข้าใจ
ไม่รู้ดิ
โอ้ฟาชิเก้น
ฮะ
โอ้ไก่ย่าง
ทำไมอ่ะ
ไม่มีอะไร
โอ้ กูมึน
ไก่ย่างพ่องดิ
ฟอร์มัส เล่นปืนคนดังนี่แหละดีสุด
ปามาร์แมนอยู่นะ
แม่นหาอะไร
มิดมิดมิดโอ้โหโคตรเยอะเลยสัตว์
โอออฟด้วยนะ
ชิบหายอะดิ
แม่งขึ้นมาแล้วอ่ะ
ข้างบน ไม่ทัน
อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ
ตาย บีบีไปเถอะ
เอ้ยกูโดนแม่งมีออฟด้วยนะ นั่นไงหลัง
เฮ้ย
Predator
โอ้ยเฮียไปก็ได้ ไปทำร้ายกันเลย
ทำไมตานี้กูรู้สึกว่ามันจะเหือไส้แตก
โอ้โห เฮ้ยมันมาจากไหนอ่ะ
ไม่รู้อะแม่งลื่น
มันยิงโหดไปอ่ะ
เดี๋ยวกูกดสแปมแม่งฝั่งนู้น
เฮ้ยปืนอ๋อ
ไม่น่าซื้อที่ปลดชนวนระเบิดเลยแม่งไม่ได้ปลดเลย
ไม่ได้โพสจริงๆแต่กูก็ซื้อทุกเทิร์นเนี่ย เฮ้ยเราเนี่ยไม่ซื้อ ลืมซื้อขี้เกียจซื้อด้วย
กูต้องซื้อเนี่ย ไส้แตก ไอออฟมา ออฟมามิดค่ะ
ไอ้บ้าเออตายนึกว่าจะไม่ตายซะแล้ว Trinity Force มันเหลือกัน3แล้วชิว
โอเค อ้าวไอ้เหี้ยหลอก
<laughs> ไปเข้าหัวแล้วก็ไม่รู้ไม่ได้ตั้งใจกระสุนมันเข้าเอง
ไม่รู้พ่อมึงดี
UMP นี่เราโหดสุดแล้วอย่าให้พูด
ระวังออฟขอให้มึงโดนออฟยิงตาย
พูดดิเดี๋ยวเป็นลางอุ้ยเพื่อนเกือบยิงกูเห็นแล้วมันอยู่ข้างในนั้น
นอน อยู่ข้างบนแล้วกูถลายไปก่อน
ระเบิดดับไม่ต้องกลัว
เข้าไปหลอกเข้าไป
เอามาให้กูเลือดกูนำมา โดนดิ เมื่อกี้แม่งเข้าชาร์จกัน2คนกูเห็น
แม่ง UMP ทุกคนเลย
ในแมปอะ
อ้าวกูทำลายเพื่อนร่วมทีมอ่ะเนี่ย
ทำร้ายคนไม่ดี ก็ออฟฝั่งเรากูเตรียมเก็บเลยเนี่ย
เฮ้ยไม่ต้องกลัวชื่อแบบนั้นน่ะกูรู้
ตรงนั้นเนี่ยตกแน่นอน
ว่าเขาน่ะต้องมีฝีมือ อย่าพูดงั้นดิแม่งตกจริงไอ้ชิบหาย
โหก็ดูระดับ ทางโหด
มึงดูระดับแนวหน้าแล้วด้วย
แนวหน้าเราแม่งอะไร
แนวหน้ากูยังไม่ได้คิวเลย
ออกมาแล้ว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 อุ้ยแล้วกูก็โดนยิงตายอย่างรวดเร็วด้วย
เอออย่าไปดูถูกออฟเขาเห็นไหม
นะ ข้างบนอยู่ข้างบนเฮ้ยปาล์ม
เฮียข้างๆ
เมื่อกี้กูเห็น
ตาย ยิงแพ้ได้ไงวะแม่งอยู่แบบโอ้โห
เมื่อกี้นี่แนบเนื้อเลยนะเห็นอยู่
แม่งกูอ้าว
ไงละมึงไงละมึง ไงละทีนี้ออฟทำไงออฟทำไงโอ
แป้งโหเต็มหัว
โหเมื่อกี้นี่นิ่มๆเลย
โอ้ไส้แตกเลยเมื่อกี้โหแม่งเห็นช็อตเด็ดกีฬามัน
<laughs> นึกว่าจะไม่โดนนะเมื่อกี้นึกว่าจะตายห่าแล้ว
ไม่ไหวแล้วกู
นึกว่าออฟจะตายแล้วเมื่อกี้
ต้องซื้อปืนนี้
อ้าว ฝั่งนู้นเขาคลิกทำไมอะคนออนจะเก่งเก่ง
ชิบหายแม่งคลิกได้ด้วยแม่งคลิกด้วย บ๊ายบายนะพีเตอร์ไม่ใช่นุชื่อนุ
สงสัยไม่ใช่เพื่อนเขา โอ้โหสวยงาม
ใครแม่งยิงวะไส้แตกเลยเฮีย อ๋อยิงบอทมึงนึกว่ายิงใคร Come on come on ชอบชอบ ชิบหาย
ตรงไหนมิดเหรอ
ไอ้ตรง A อะตรงทางเข้า A อะที่แม่งบุกมาแรกๆเลย
นั่นใคร นั่นใคร
มันไป B แล้วนะ ออฟตกชิปหายแล้วในห้องอะในห้องข้างบน
ไม่ไปอะไม่ยุ่ง
มันได้ออฟด้วยนะ เอาไว้ UMP ไว้ไส้แตก หัวหลุดเลย Come on come on ชอบชอบ
ระเบิดอยู่นี่ป่ะ
ไม่รู้ดิ
อยู่
ระเบิดอยู่เนี่ย
เหลือใช้
คว้าระเบิดไปแล้ว
เหลือใช้เหลือใช้
เฮ้ยข้างนอกข้างนอกไอ้ตรงรูตรงรูตรงรู
นี่เหรอ
ไม่ใช่รูที่แม่งยิงอยู่อะ รูเพื่อนนะ
รู้
ข้างบนข้างบนข้างบนมึงดักข้างบนไว้ นู่นไกลๆนู่นเลยแม่งสองคนว่ะ
โอ้โห เท่ตบโอ้ยมันยิงทะลุได้ว่ะ
ทะลุได้ดิแม่ง กำแพงแม่งออกจะเปราะบางข้างบนหัว ดัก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 เลยดักเลย ดักเลยบนหัวไม่ต้องห่วงไอ้เพื่อนเรามันดักอยู่ตรงนั้น
เสียง
เฮ้ยมา ตีนข้างนอกข้างนอกข้างนอกไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง
เดี๋ยวมันไอ้เหี้ยนั่นตายแน่เลย
เดี๋ยวแม่งมุดมาแม่งยิงปี้โดนมึงทุกนัดเลยหัวแตกตาย ไอ้เหี้ยมึงยิงเพื่อนทำไมวะ
อ้าวมันยิงกูเนี่ย
ก็กูบอกแล้วไงสันนิษฐานกูถูกต้อง เย็ด
อุ๊ยอุ๊ย อุ๊ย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 
ของดี แม่งช้อปปิ้งเลย
ของ โอ้โหของฟรีมีในโลก
กูยังจะซื้อไอ้ที่ปลดชนวนเนี่ย แม่งไม่ได้ปลดเลย
แม่งไม่วางยิงกันอย่างเดียว
ตังหมด
ตังปลาหมายไปไหนหมด
แม่งต้องซื้อไงทุกรอบเลย นั่นไงแม่งมาแล้ว อยาก
ฮะ
ฮะ ฮะ
ฮะอะไร
ฮะ
ออฟสองคนเก็บพร้อมกันโคตรโหดเลยอ่ะ เฮ้อเหลือบอทใช่ไหม
บอทแน่นอน เฮ้ยแล้วไง
กูเห็นบอม drop ที่ไหน ทำไมรอบนี้เก็บเรียบแบบนี้
กูแม่งไม่ได้ยิงใครเลย
โหทีมฝั่งนู้นนี่มาเป็นภาษาไทยเลยครับ
<laughs> ผมนี่ทักทายเขาเลยครับ
ครับย้วยย้วย เฮ้ยแวร์ คิดว่าเอาบ้าหรือบอท
ที่เดิมเลยเฮีย เฮ้ยใครไม่ยิงกูวะ มึงอย่ายิงกูสิ
ปืนปิว
ไอ้เฮียใครแม่งยิงกู เหลือ93เลยเห็นไหม กูแม่งไม่ได้ยิงใครเลยกูเสียใจเนี่ย
เอาปาล์มบอดดี
เฮ้ย
ระเบิดดรอปแวร์นี่ กูยิงระเบิดปิวจำได้ อืม
ข้างบนวะ นี่ไงกูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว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  ไอ้แม่งยิงหัวกู
ไอสัตว์จะสู้กับกูเหรอ
หลอกแม่งแย่งคิวเฮียอย่ายิงกู มึงโดนแบนแน่หรอก หลอกมึงซื้อปืนคืนกูเลย ไหน MC อ่ะ MC
เอาเปล่าเอากระบอกนี้เปล่า
MC ไม่เอา
เอาก็
กูไม่เล่น sniper M4 มา
เอา
เอา M4 มาคืน
เข้าหัวเลยไม่ใช่อะไร
ไม่ใช่ตังกูกูสบายใจ
เอาไปเหลือๆก็แบ่งเพื่อนใช้
ไอ้ ไอ้หน้าเม็ด
ตรงไหนวะ
ข้างบน
บนเหรอ โอ้โหไอ้บ้า
กูขึ้นไม่ได้วะ โอ้ย แม่งตานี้กูแม่งไม่ไหวว่ะแม่งมือช้ามาก เหมือนมือชาเลยตอนนี้ มือแม่งแข็งแข็ง
ไม่ทันแล้วกูไม่หยิบออฟสู้แล้วอ่ะบอกเลย
ข้างมีอีกตัวนึงด้วยนะ โอเคอีกตัวนึงยิงยิงยิงให้ตายดิยิงให้โดนดิวะ
ไอ้ห่าก็ไม่โดนอ่ะ
ไส้แตก
ทำได้ โอ้โห
มึงยืนอย่างนั้นแหละ
ไส้แตก เออ เหลือหนึ่ง เออ
อุ้ยแม่งยิงโดนได้ไงวะ
แล้วเทคนายนี่กู้ชีพกูเลยนะเนี่ย
ได้ตัวหนึ่งแหละ แค่
โอ้โหสุดยอดเทคนายนี่เพื่อนแท้
ตัวแหละ ดูจากสถานการณ์แล้วเนี่ยเพื่อนเลือกปืนงี้แม่งเนเกฟเลย มึงกลัวไม่ชนะหรือไงฮะ
ทำไมต้องเล่นเนเกฟกูไม่เข้าใจ
เขาอ่านว่า โมโหขอระบายอารมณ์
การแบบกูว่าระบายอารมณ์ได้2 วิที่เหลือก็ตายห่าเลย
2 วิอะมัน อย่าไปดูถูกเขาโหด นี่ไงอย่าไปดูถูกเขาอย่าไปดูถูกเขา
โอ้โห เย็ดแค่คืออะไรว่าคือดูอยู่ไงตอนนั้นกู กำลังแบบดักอยู่ใช่ป่ะเว้ย ดักอยู่ใช่ไหม
แอะแอะ อ่าฮะ
แล้วมันก็เดินเข้าไปเลยแบบโอ้โหเฮ้ยทำไมไม่รอก่อนวะเข้าไปู
แม่งพร น
ฟูตาย
แม่งเหมือนจะมาฉีดอะไรวะฉีดยุงอ่ะฆ่ายุงอ่ะ
เออ ใช่ใช่
จะฆ่ายุงอ่ะ
โคตรโหด
แม่งฉีดทั้งแมปเลย
ฉีด
อ้าวคุณนึกว่าเราตามอยู่
ฉีดซะเลือด ฉีดแบบเลือดไหล
โอ้โห
โอ้
เยี่ยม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 
เยี่ยมยอด
เอาแล้วเว้ยเจอแล้วเว้ยเจอแล้วเว้ยเจอแล้วเว้ย
มึงจะเอาเหรอมี5 คนเนี่ยไฟเหรอ
โอ้ my god เอ้ยออฟฟรีว่ะไม่เอาไม่เก็บ
กูเอาอะ
เฮ้ยออฟแม่งเพียบเลยหูมึงดูดิ
เฮ้ย เอ้ยโอ้โหแค่นี้แม่งก็เยอะชิบหายเลย
ออฟแม่งแบบว่า drop 2กระบอกอะแต่ว่ากูไม่ใช้ เพราะถ้าเล่นออฟไปทีมแพ้แน่ๆวันนี้มันไม่ใช่วันของ sniper
อันนี้ออฟมันเนี่ยที่กูเล่นเนี่ย ไม่มีใครไปบีเลย
นี่มันวันของปืน
มันก็จะมาแต่เอใช่ไหม
เออเหมือนเดิมแหละ อยู่ที่เดียวที่แม่งจะมา
กลัวรอบเนี้ยแม่งไปบี ผมรู้สึกกลัว
แล้วกูยิงหัวใครไปวะ จริงแล้วกูยิงหัว โอ้ กูเผลอยิงหัวบอทไปอ้าว
ระเบิดอยู่นู่นอ่ะ
ทีมเราแม่งโหดว่ะ
ไอ้บ้า
ตอนแรกแม่งจะแพ้แล้วนะตอนแรกอะ
ไม่ต้องทำอะไรแล้ว ไม่ต้องทำอะไรแล้ว เออตอนแรกมันเหมือนฝั่งนู้นมันโหดมากนะ
เออแม่งยิงเข้าหัวอะ
อืม
แม่งมีแต่คนเล่นออฟเก่งๆอย่างเช่นไอ้ underscore mmz เนี่ย เอ้ยไม่ใช่แอด
ไอ้แอด MMZ เนี่ยนะ เขาทำงานอยู่ค่ายเพลงเปล่า
ว่าเขาทำงานอยู่ค่าย
ว่ะ
ฮะ
ค่ายอะไรวะ รู้จัก
ว่ะ
ไม่เอา
ฉันออก
ไม่ทันแล้วเขาบอกตกลง2 ชั่วโมงเขาแล้วอย่ามาที่ไม่ต้องมาไม่เปลี่ยนไม่มีสิทธิ์เปลี่ยนไม่มีสิทธิ์เปลี่ยน
ก็ออก ออก ออก ออกดิออก
โอ้โหหัวแตกว่ะ
ออก เอา3 ชั่วโมงไป
ออกโพ่ง
ไม่มีสิทธิ์เปลี่ยนแล้ว
ออก ก็ออกไงบอกให้ออกนะคะไม่ออก ออกไปดิ
เฮ้ย ของกูป่ะนะเฮ้ย
ของเอ้ยแม่งของมึงเลย เฮ้ยไม่ใช่ ของมันเองอะมันซื้อ เฮ้ยเนเกฟว่ะ
2 ชั่วโมงครึ่งโมงคือด้วยชั่วโมงครึ่ง
หลอกมันอยู่บี
เออ เอาระเบิดเอาเมื่อกี้ระเบิดตรงนี้ไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้อ่ะมันเข้าห้อง มันเข้าห้องมิดของตำรวจเฉยเลย กูนี่โคตรมึน
โคตรรวย
<laughs> จริงๆรวยมาก เดี๋ยวสัก แป๊บหนึ่งก็จะรวยแต่เขือ
แค่นี้ก็ไม่เหลืออยู่แล้วนะ
ไอ้เชี่ยแฟดแบงค์เพื่อน โอ้โห
อย่าบังกูสิเดินเข้าไปซะโหดใช่มึงคิดว่ามึงเก่งเหรอ
กูถามจริงมึงมีความลับ มึงเคยระบายเลยบ้างวะไอ้เนเกฟเนี่ย แต่เนเกฟมันก็โดนออฟยิงตะ
ระเบิด drop แล้วมานี่เร็วระเบิด drop แล้ว
รู้กูกำลัง drop ออฟอยู่ เหี้ยออฟแม่งไปไหนแล้ววะ
ไม่มีขนาดนะ
เราเบอร์อยู่ไหนอะ
นี่
โอเคแล้ว หลบมึงดูตรงนั้นไปนะ หลบมึงดูตรงห้องนั้นนะเออเดี๋ยวกูดูข้างๆกูได้ยินเสียงลูกซองครับ อะ
เงือบเลยกู
ไอ้หลอก
ระวังครับ เฮ้ยมาแล้วมาแล้วทางฐานเราฐานเราทางฐานเราทางฐานเรา นั่นแหละ ระวังนะ ระวังนะ
เฮ้ยเฮียมึงอย่าให้กำลังใจกูอย่างนี้ดิ
<laughs> ไม่มีอะไรหรอกเดี๋ยวก็ตายนั่นแหละเอาไปก็นั่นแหละ อย่าไปสู้กับมันนี่มันอ้อมไอ้บ้า
อ้ายเลือดละเก้าเลือดละเก้าเลือดละเก้า
ไอ้บ้า ดักมันดักมันดักขึ้นข้างบนขึ้นข้างบนเออไปดักข้างบนดีกว่า 30 วิเอ้ยปาล์ม30 วิอยู่ให้ได้
อยู่ห้อง
<laughs> อุ้ย อุ้ยอุ้ยอยู่ท้ายเฮ้ยนั่นไงนั่นไงนั่นไงอย่าปั๊ม
อ้า my god ไอ้เหี้ยยิงไม่โดนสักนัดเลยแม่ง
แม่ง
ยิงแม่งไม่โดน
ออฟกูบ้าน่ะถามจริง
ไม่รู้ดิ แต่กูยิงมันไม่โดนเลย ผมนี่ตกใจเลยนี่ฮาร์ปลาวแล้ว ไปเลยเพื่อน
ไปเปลี่ยนปืนแป๊บนึง อยากลองมานานละ
เดี๋ยวไปเป็นโจรเดี๋ยวค่อยเล่นออฟ
ไฟมันตรงไหน
แม่งเนเกฟอีกแหละเพื่อนกูแม่งรวยเหรอ มึงจะเผาผลาญเงินทางอ้อมเหรอ
โอ้ผ่านเงินรัฐบาล
เงินกูเนี่ยแหละ มันอยู่ไหนวะ
ไอ้บ้า
เหี้ยเสียงออฟมันน่ารำคาญว่ะ
เออ แย่งดีคอยอยู่นะไม่ใช่อะไร
เฮ้ยกูเห็นใครมันเดินวะ กระสุนหมดค่ะ
จะบอกว่าฝั่งนู้นเหลือสี่ครับ โหแล้วยิงเลย
แม่งกูยิงแม่งแบบว่าแม่งซิกแซกอ่ะใครมันจะยิงโดนวะ
แม่ง ตาย โอ้โห
เหลืออีก5 ตาเพื่อนอีก6 ตา
หก เดี๋ยวเล่นเป็นโจรกันด้วยไง
ช่างแม่งเราใช้เทคนิคเราอย่าไปเอเป็นพอ
อืม อืมเล่นเล่นฝั่งนี้ก็ต้องเล่นเทคได้
เฮ้ยเดี๋ยวกูค่อยซื้อกูซื้อ
อาคิมโบอีกแล้ว
ผมนี่อยากเล่นเพย์เดย์เลย
อืม เอาเข้าไป
กูไม่ไป A กูไม่ไป A กูไม่ไป A กูไม่ไป A
กูว่าไปบีมันดักยิงเราตายแน่เลย
เฮ้ยมันต้องไปนี่มันต้องดัก A เหมือนเรา
แล้วมันดีคอยเออ่ะ
ก็เรื่องของมัน ปล่อยมันไป
มันมาบีเปล่า นั่นไงนั่นไงนั่นไง
เจอแล้วเราอะต้องล้วงเราอะ ถ้าเล่นเป็นปืนพกอะมันต้องอะไรวะไล่ยิง
ต้องเข้าเลยใช่ไหม
ใช่มึงอย่ามัวแต่พะวง
ไอ้บ้า เอาให้อยู่เอาให้อยู่เหลือกันนิดเดียวเอาให้อยู่แล้วนี่มาทางนี้ทำไม
ไอ้ควาย
มิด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 คนเดียวนั่นแหละ
โอ้ตัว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 
เป็นอะไร คอตเตอร์กับฟูเกต
ฟูตปะเกโต
ไม่ใช่ไม่ใช่ฟูตูบักเก็ตอันนั้นมันคนละเรื่องเลยรู้จักไหมสตรีทไฟเตอร์อ่ะ
ไม่อะกูรู้แต่ฮาโลเคน
ฮาโดเคนแล้วก็โชริวเคนแล้วก็มีฮาตากะฟุเกต
กูไม่รู้ว่าชื่ออะไรปล่อยไปก่อนอะ
ฮาตากะฟุเกต
ภาษาเหี้ย
อยากกินผัดเป็ดพะโล้เป็ด
ไปบีต่อบีต่อเรื่อยๆเรื่อยๆ ไม่มีหยุดไม่มีหยุดพักไม่มีหยุดพัก
โอ้โหแล้วทำไมเขาหัวบ่อยอย่างวะปั๊ม
ดูดิแม่งฟุก ไอ้โอ้โหแม่งเอเคกูเกลียดมากเลยเวลาถือปืนพกแล้วแม่งไปหยิบปืนใครเนี่ย
ออกมาทำไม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 
นั่นแหละสวย เฮ้ย
เฮ้ยเอ้ยใครอะไรทำอะไรที่ไหนอย่างไรเมื่อไหร่ยังไง
หลอกเมื่อกี้มึงเกือบไส้แตกแล้ว
เกือบแล้ว37 วิก็จบรอบโคตรโปรเอาไป
นี่ของใครวะของนี่เนี่ยอาป้า เก็บมาคืนเจ้าของเนี่ยคนดีขนาดไหน เย็ดแล้วมันทิ้งไม่บอกกูกูจะได้เก็บ ไปเอดีกว่า
เอ๊ะเฮ้อ
ไปเอบ้างไปเอบ้างไปเอไอ้นี่แม่งบุกเดี่ยวเหมือนกูเลย
เฮียชอบเส้นโซโล่ชอบตุ๋ยเขา
เออใช่ใช่เล่นต่อยมันดีนะเว้ยสนุกสนุก
มันก็ตื่นเต้นไปอีกแบบ
ออกไปออกไปเลยออกไปเลย <laughs> มึงอย่ายืนบังกันอย่างนี้ดิ ว้าว Nobody around here.
โอ้ยเฮียตกใจเพื่อนแต่กูเห็นทางนู้นอยู่ นั่นไงนั่นไงนั่นไงออกมาแล้วออกมาแล้วออกมาแล้ว ออกมาแล้วกระสุนหมดชิบหายแล้ว
กูนึกว่าปีศาจเฮียใครออกมา ออกมาแล้วออกมาแล้วแล้วกูนึกว่าปีศาจมันจะกลายร่างไง
โอ้โห แหม รู้สึกว่ากูก็ตกใจไปด้วย
ออกมาแม่งมาพร้อมกับปืนที่ทรงพลังมาก
กูโดนลูกซองยิงตายอ่ะ
ทำไมกูเป็นคนที่ถือระเบิดอีกแล้วล่ะ
เอ้ยเมื่อกี้เราแพ้หรือเปล่า เมื่อกี้เราแพ้เนาะ
ทำไมกูต้องเป็นคนที่ถือระเบิดล่ะ
นั่นเนี่ย ยิงทำไมวะเขารู้หมดแล้วอยู่ตรงไหน
กูอยู่บี มาฆ่ากูเถอะนะกูขอร้อง
เก็บทำความสะอาดเช็ดด้วย
เช็ดโพง ได้บรี
นั่นใครอ่ะ
กูได้บีแล้ว เยสเคทีมอ้อที
มึงจะยิงกันโหดไปไหน
ม เฮ้ยเฮียทีมเราแม่งโหดมากเลยขอพูดเลย
มึงจะโหดก็โอ้ยทางฐานมันครับ หรือเปล่าวะ
อะไรวะ
กูเห็นแวบๆมาเมื่อกี้
กูไม่เห็นใครเลย มันอยู่ไหนวะ
ลองระเบิดไปนะกูเดินทั่วก่อน
กูเดินแล้วนะ เฮ้ยนี่ไงเฮ้ย มึงไม่คิดจะแบ่งเพื่อนบ้างเหรอวะฮะ
เออ
โหแม่งอยู่ตรงนี้นี่เอง
ให้หมดนะ
กูไม่ได้ฆ่าสักตัวเลย โอ้โหหลอกอ๋อไม่มีเลย
อืม ปืนสวยไหมล่ะ
กูขอระเบิดดิเพื่อน ไปเหยียบหัวคนแม่ง
นี่กูเคยเหยียบหัวปลามาแล้วดับอ่ะ
เหยียบเสร็จแล้วมันก็จะเดินตามมันจะอยู่ข้างบนข้างล่างแล้วจะโดนจากนั้นก็โดนยิงตาย
อืม
เฮ้ยเดินผ่านหน้ากล้อง
เย็ดแค่มึงก็ควายเหลือเกิน
Oh my fucking god damn bitches มัน74บ้างยิงไปบอมยูบีไม่รู้เหรอ
ก็มาเดินทางนี้เฉยๆ
อ๋อเดินมาเก็บทางอ้อม
เออเดินมาดูว่ามีใครรอพวกมึงอยู่หรือเปล่า
นั่นแหละแม่งยิงตายไปแล้วนะ นั่นน่ะแม่งเก่งแบบยังไงวะ
ยิงเพื่อนได้ไหมยิงเพื่อนได้ไหมมึงยิงมึงด้วย
เนี่ยหลอกมึงโดนยิงสักนัดมึงก็น่าจะ เข้าโรงพยาบาล
เออ
ทันทีทันใดเลยเฮ้ยไม่ได้หลอก
ฮะ
หลอกหลอกตานี้มันอะไร
เออ เอ้ยเออว่าเออมีตังค์อยู่
เออเล่นเล่นเล่นกูเล่น
เล่นแพ้แพ้แพ้
ไป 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 เมื่อไรกูมีตังค์ซื้อ ด่านไอ้แมปต่อไป เข้าดิโอ้เฮีย มันมีออฟอ่ะ มึงคุยแล้วแต่คน มึงออกหัวมึงออกมามึงออกกันมาอ้าวเฮียข้างๆ
ก็ เอาโทษตาม เหลือ1-1แล้วว่ะ
มันข้างๆเลย เฮ้ยนั่นน่ะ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 เพื่อนเพื่อนอีกนัดเดียว
โอ้โห
อะไรกูในเกมเรื่อยๆมีตังค์
ไม่มีแล้วอ่ะ ไม่มีตังค์แล้วอ่ะเมื่อกี้ซื้อผิดกระบอก
หลอกแม่งโคตรกาก
เนี่ยไม่มีของจริงแล้วเนี่ยหมดเลยเนี่ย ตังค์เหลือเยอะเยอะ
นี่กูใช้หมดเลยด้วยเนเกฟกระบอกเดียวกูไปบีแล้วไปบีดีกว่าเพื่อน
บีเราชนะ
เอไม่ลุ่งมุ่งแต่บี
แม่งเอาเยอะ
ไปเฮียแม่งระเบิดไฟแล้วว่า แม่งสโมกแล้วว่าไป
โอ้แล้วสโมกทำไมอ่ะ
เฮียแล้วไง
ปิดการมองเห็นของตัวเองชัด
กูเห็นแล้วแม่งไปบีแล้ว
ๆเพื่อนกูคงไม่ตายนะเพื่อนกูคงฆ่าได้นะ
กูเนี่ย
ความเดี๋ยวกูตายพอ
กูไปยิงหลัก92เลยเหรอวะ
ยิงไม่สงสารกูเลย
เฮ้ยกูเห็นแล้วกูเห็นแล้วโอ้ยกูอะไรจะดักไปยิงเลย GG well play บิดิ
โอ้